สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Answer Tarot of Love อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะทำ Pick a Card นะคะ ให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ที่ได้มาเจอคลิปนี้ หัวข้อ Pick a Card ของเรานะคะ วันนี้ก็คือ การเปลี่ยนแปลงใดนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ มีให้เลือกทั้งหมดนะคะสองกองการ์ดนะคะ การ์ดใบที่หนึ่งนะคะ Ace of Pentacles นะคะหนึ่งเหรียญนะคะ การ์ดใบที่สองนะคะ Ten นะคะ Ten of Pentacles นะคะสิบเหรียญนะคะ ถ้าถูกใจถูกชะตากับการ์ดกองไหนนะคะ เลือกการ์ดใบนั้นเพียงหนึ่งการ์ดเท่านั้นนะคะ แล้วรอฟังคำทำนายได้เลยนะคะสำหรับคำทำนายนี้นะคะ ยังคงเป็นแบบโดยรวม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมนะ ผู้อ่านนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายนะคะ ตามหน้าไพ่นั้นจะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกๆคนนะคะ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคนนะคะ แล้วก็อยากจะให้คุณรับเอาไปแต่สิ่งที่ดีนะคะ สิ่งที่มันบวกๆเท่านั้นนะคะ หากฟังตรงไหนแล้วไม่สบายใจนะคะ ตัดทิ้งไปได้เลย อย่าเก็บไปคิดเป็นอารมณ์ อย่าเอาไปใส่สมองให้มันรกให้มันวุ่นวาย ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆพอนะคะ แล้วก็นะคะ ตอนนี้ขอประชาสัมพันธ์นะคะ นิดนึงว่าการจุดเทียนนะคะ ยังยังไม่ได้ให้ลงชื่อจุดเทียนนะคะ ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ที่ทักไลน์มานะคะ อยากจะจุดเทียนเสริมดวงนะคะ แล้วก็ตอนนี้ยังคงมีกิจกรรมอยู่สองอย่างนะคะ หรือว่าสิ่งที่ยังทำอยู่นะคะ ภายในช่องก็คือมีการ ปล่อยนะคะ เช่าวัตถุมงคลนะคะ จี้พระพิฆเนศ พระแม่กาลี พระแม่ลักษมีนะคะ ราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ไม่มีปลายทาง ค่าขนส่งห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็รับดูดวงส่วนตัวนะคะ ทั้งมีทั้งแบบพิมพ์ สิบ คำถาม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท และแบบโทรคุย โทรคุยผ่านไลน์นะคะ โทรไลน์ได้หนึ่งชั่วโมง สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ชั่วโมงละ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อแอดไลน์นะคะ ทักแชทมาได้เลยว่าสนใจวัตถุมงคลหรือว่าสนใจจี้ เอ่อ ขอโทษนะคะ หรือว่าสนใจดูดวงนะคะ แล้วก็ ภายใน สองสาม วันนี้นะคะ มีคิวเต็ม ถ้าเกิดว่าใครทักมาแล้วยังไม่ได้ดูในทันทีต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็จะนัดวันเวลาอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าผู้อ่าน ว่างดูให้แค่ตอนกลางคืนนะคะ ตอนตอนเย็นเท่านั้นนะคะ หลังจากเสร็จภารกิจทุกอย่างแล้วผู้อ่านถึงจะว่างดูดวงส่วนตัวให้นะคะ ยังไงก็ลองแอดไลน์ทักแชทมาจองคิวกันไว้ได้เลยนะคะ แต่ในวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยคือเต็มนะคะ ยังยังยังไม่มีเปิดรับ อาจจะเปิดรับเพิ่มนะคะ จองคิวไว้ แล้วก็จะนัดวันเวลาอีกทีหนึ่งนะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันว่า การเปลี่ยนแปลงใดนะที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ card ใบที่หนึ่งใครเลือก card ใบนี้นะคะ รอฟังคำทำนายได้เลยนะคะ ส่วนตัวผู้อ่านเลือก card ใบที่สองนะ วันนี้ขอเล่นด้วย ไม่เล่นสิ ขอฟังคำทำนายรับเอาสิ่งดีๆด้วยนะคะ เพราะผู้อ่านตั้งใจทำนะคะ อยากให้อยากส่งต่อพลังงานดีๆให้กับคุณทุกๆคนที่ได้เข้ามาดู เพื่อดึงดูดสิ่งดีๆและให้สิ่งนี้นั้นเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกคนอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ โอเค ทีนี้มาดูว่าคนที่เลือก card ใบที่หนึ่งเนี่ย ขอทราบพลังงานนะคะ โดยรวมของคุณก่อนเลยว่า ตอนนี้คุณเป็นยังไง คุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อืม แปดถ้วย โอ้ พลังงานของคุณเศร้าจัง หนึ่งถ้วย เพราะคนคนนี้เหรอคะ เพราะคนคนนี้ทำให้คุณเศร้านะคะ เดท อืม โอ้โห ขออีกหนึ่งใบพอนะ พลังงานคุณชัดเจนนะคะ เดโอ้ห้าเหรียญ อืม บางคนเพิ่งเลิกนะคะ เลิกลาหรือว่าตัดจบความสัมพันธ์อะไรกับใครไหม หรือว่าเพิ่ง เพิ่งจะตัดจบกันไป แต่มันดูเป็นคาราคาซังนะ อาจบางคนอาจจะยังไม่ได้ถึงกับเลิก อาจกำลังจะทะเลาะกันนะคะ มีความเหงาอะ เหงามากๆนะคะ เจ็บปวดเสียใจนะคะ เพราะคนคนนี้นะ เพราะคนคนนี้เขาทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดเสียใจหรือว่าเหงามาก หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่ามีคนรักแล้วไม่มี อืม มีคนรักแล้วก็เหมือนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทีเนี้ยไพ่บอกว่าบอกชัดเจนว่าถ้าคุณมีปัญหา หรือคุณรู้สึกเหงา หรือคุณรู้สึกมัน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 ไม่มีความสุขในความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกของคุณ คนที่มาดูกองเนี้ยคือคุณไม่รู้สึกมีความสุขในความสัมพันธ์ อยากจะจบก็จบไม่ได้ อยากจะเริ่มต้นใหม่ก็คิดอยู่ว่าถ้าเริ่มแล้วมันจะดีไหม อ่าเอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่พึ่งพาได้ ต้องถามใจคุณดูแล้วกันว่า คนคนนี้เขาพึ่งพาได้ไหม เขาให้ความสำคัญกับเรามากแค่ไหน ทำไมคุณมีเขาแล้วคุณยังรู้สึกเหงาอยู่ อืม ต้องถามใจคุณดู แต่มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ มันจบก็จริงมันเหมือนจะจบอ่ะ มันเหมือนจะจบอ่ะเพราะเดทขึ้น แต่มันก็มีการกลับมาง้อกันเหมือนเดิมนะคะ วนอยู่เงี้ย วนลูปอยู่เงี้ยนะคะ พลังงานใครตรงบ้างนะคะ ถ้าเลือกกองถ้าตรงไปต่อได้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรล่ะจะเปลี่ยนแปลงไปสำหรับคนที่เลือกกองเนี้ย จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน จะดีขึ้นหรือแย่ลงหรือยังไง หรือต้องทำยังไงให้มันดีขึ้นไหม ให้ไพ่หาคำตอบให้เรากันนะคะ โอเค ขอทราบนะคะว่าอะไรในชีวิตของคุณรอยอะไร น่าจะเป็นแมวมาทำอะไรไว้ ขอทราบว่าจะมีอะไรนะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลงไปบ้าง หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าไพ่นะคะ ท่านอยากจะเมตตาบอกอะไรกับคนที่เลือกกองที่หนึ่ง อุ้ยทำไมออกมาสองใบอ่ะออกมาสองใบก็เอาสองใบ มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วในโอกาสในด้านของความรักนะคะ แต่ตัวคนเองกำลังจะลังเล โอ้ The Wheel of Fortune เอ้ย จะมีการมีใครติดต่อกลับมาไหม จะวนลูปกลับมาหากันหรือเปล่า เพราะมันมีห้าเหรียญขึ้นมาอยู่แล้วพลังงานนะคะ Page of Wands แน่นอน แน่นอนนะคะ ความสัมพันธ์นะ ผู้อ่านฟันธงไปที่ความสัมพันธ์ The Magician ทีเนี้ยอขอพูดถึงความสัมพันธ์เดี่ยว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 เลยนะคะแล้วกันนะ อืม การเปลี่ยนแปลงทางด้านความรักนะคะ ของคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ถ้าคุณรู้สึกอย่างที่บอกอะความความอ่าพลังงานของคุณนะโดยรวมอะนะคะ ถ้าคุณรู้สึกเหงา เหมือนมีแฟนแล้วก็ไม่มี รู้สึกเหงา รู้สึกเสียใจนะคะ ในความสัมพันธ์ คุณไม่ต้องกังวล มันจะมีการวนลูปกลับมาเจอกันแล้วเริ่มต้นกันใหม่ คนคนนี้เขาอาจจะดูเด็กกว่าคุณนะคะ เด็กกว่าคุณมากๆนะคะ รักต่างวัยได้นะคะ เป็นต่างชาติได้ ผิวขาวนะคะ บางคนเป็นครู เป็นหมอนะคะ เป็นนักวิชาการนะคะ นักปรึกษานะคะ หรือเป็นพวกที่ทำงานเกี่ยวกับวัด เกี่ยวกับโบสถ์ ขายสังฆภัณฑ์ หรือทำงานเกี่ยวกับของขลัง หรือแบบว่าพวกวัตถุมงคลอะ เปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเป็นครูอะ เป็นหมอดูยังได้เลยนะคะ แล้วก็คนคนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้าง หรือ เออ หรืออีก อีกอย่างหนึ่งคือ เปิดโชว์รูม ขายรถ บิ๊กไบค์ มอไซค์ รถยนต์ หรือแม้กระทั่งรถมือสอง เช่ารถ เต็นท์รถ อะไรเงี้ย ได้หมดเลยนะคะ ทีเนี้ยโอกาสในด้านความสัมพันธ์ของคุณนะมันจะเปลี่ยนแปลงไป มันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณเลือกเยอะแยะมากมาย แล้วคุณก็จะลังเลนะคะ เพราะใจคุณมันไปพะวง มันไปพะวง มันไปกังวลอยู่กับความสัมพันธ์ที่เก่าๆ ความสัมพันธ์กับคนคนเนี้ยทำให้คุณรู้สึกน้อยใจเนี่ยนะคะ อืม ความสัมพันธ์คุณจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ในกรณีที่เปลี่ยนแปลงไป จะกลับมา มันจะวนลูปอะค่ะ คือคนที่คุณรอเอาง่ายๆ คนที่ตามส่องตามดูกันอยู่เนี่ยนะคะ จะมีโอกาสติดต่อกลับมา หรือเพื่อนเก่าๆของคุณจะติดต่อทักทายมาคนที่ไม่ได้เจอกันมานานๆนะคะ หรือญาติพี่น้องที่ไม่ได้เจอกันนาน คนมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะลึกซึ้งนะคะ จะเริ่มจะเริ่มมีการติดต่อพูดคุยกลับมา ไม่ได้เจอกันนานมาก และทำให้คุณรู้สึกมีความสุขนะ ในการติดต่อในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบคนรักชู้สาว หรือความสัมพันธ์แบบญาติพี่น้องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีการค่อยๆปรับตัว ค่อยๆปรับนะคะ หรือบางคนไปขอพรเกี่ยวกับด้านความสัมพันธ์นะคะ เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังทำงานอยู่เบื้องหลังนะคะทำงานอยู่เบื้องหลังให้กับคุณนะคะ ตัวคุณเองน่ะคุณกังวลมาก มีใครตอนกลางคืนถ้านอนดึกๆแล้วนั่งมองพระจันทร์ไหม ขอถามหน่อย มีใครไหมคะที่ชอบนั่งมองพระจันทร์ จันทราเทวา อืม สิบดาบ ทีเนี้ย คุณขอพรได้นะ คุณขอพรตอนกลางคืน ตอนกลางคืนนะคะ คุณขอได้ ขอในเรื่องของความสัมพันธ์ความรัก อันนี้เจาะจงเลยนะคะ ขอเจาะจงไปที่เรื่องเรื่องเดียวนะคะ เพราะมันเด่นในเรื่องของความรักจริงๆ อืม คุณขอพรตอนกลางคืนนะ ให้ขอกับพระจันทร์นะคะ ขอ คุณต้องการขอแบบไหน คุณก็ขอให้มันเป็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แต่ให้มันชัดเจน ถ้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็ขอให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้มีโอกาสดีๆเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือใครก็ตามที่กำลังเจ็บปวดเสียใจในความรัก แล้วคุณรู้สึกว่าคุณมีเขาแล้วเหมือนไม่มี แล้วคุณตัดสินใจที่จะ move on และเดินต่อไป คุณจะมีโอกาส มีรักครั้งใหม่นะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณ เพิ่มมากยิ่งขึ้น มีมาให้เลือกเยอะ แต่บอกไว้ก่อนว่าให้ดูดีๆ ถ้าไม่ใช่สแกมเมอร์ ถ้าไม่ใช่นักต้มตุ๋นหลอกลวง พวกที่ไม่มีตัวตนอะไรเงี้ย คุณไปต่อได้นะคะ เพราะความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้ แต่สิบดาบนี่คือคุณ ตัวคุณเคยเจ็บปวดในความสัมพันธ์ คุณรู้สึกเสียใจ ยังเสียใจอยู่นะคะ ถ้าคุณไม่ move on จากตรงนั้นแล้วรักครั้งใหม่มันจะมาได้ยังไงนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นอย่างแบบว่าอย่างเห็นได้ชัดอะได้ยังไงนะคะ ทีนี้สิบดาบเนี่ยอยากจะบอกว่า ตัวเรานะคะ ไม่มีใครมาทำร้ายเราได้ ไม่มีใครมาทำให้เราอยู่กับความเจ็บปวดเสียใจตรงนั้นได้นาน ถ้าเราไม่ออกมา ถ้าคุณยังอยากจะอยู่ตรงนั้นในความเจ็บปวดเสียใจ แล้วคุณไม่ยอมออกมาสักที คุณก็จะอยู่แค่ตรงนั้นนะคะ คุณลองก้าวเดินออกมาแล้วคุณจะพบกับรักครั้งใหม่นะ แต่ขอบอกว่าถ้าบางคนคิดอ่านว่าจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือ move on แล้ว อ่ะ ครั้งนี้จะ จะ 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 move on แล้วนะ จะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาแล้วนะ คนเก่าก็ยังจะตามมานะ ไม่ใช่ไม่ตาม อืม คนเก่าก็จะตามมา มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณในด้านของความรักนี่แหละค่ะ อย่าง อย่างเห็นได้ชัดเจนนะ แต่ทีนี้คุณก็เลือกเอาแล้วกันว่า ในเมื่อในมีการเข้ามาเยอะๆ คุณก็เลือกเอาแล้วกันว่า ใหม่กับเก่าอันไหนดีกว่ากัน อะไรที่เป็นความสุขของคุณ อะไรที่ไม่ใช่ความสุข แต่เข้า เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึก เป็นทุกข์เหลือเกินอ่ะ ทำไมมันเป็นทุกข์เหลือเกินอ่ะ อืม มีแล้วเหมือนไม่มีอ่ะ ถ้ารู้สึกอย่างนั้นอ่ะ ปล่อยดีกว่านะคะ ถ้าเป็นผู้อ่านนะ ไม่ให้ตัวเองอยู่แบบนั้น ถ้าเป็นตัวคุณ อันนี้ก็ขอพูดใหม่แล้วกันว่า แล้วแต่คุณแล้วกัน ให้ลองชั่งใจ ใครที่เข้ามาแล้วทำให้คุณเป็น ให้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณ คุณสำคัญ คุณมีค่า ใครที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า คุณเป็นเจ้าหญิง คุณเป็นคนสำคัญคนพิเศษสำหรับเขาอ่ะ คุณคือความสุขของเขา แล้วเขาคือความสุขของคุณนะเนี่ย อันเนี้ยเนี่ย ควรที่จะรักษาคนคนอย่างเงี้ยไว้ให้ดีนะคะ เห็นได้ชัดเจนว่าความสัมพันธ์ของคุณมันจะเปลี่ยนแปลงไป นะ แล้วแต่กรณีด้วยนะคะ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งเด่นชัดในด้านเดียวเลยนะ ด้านความสัมพันธ์นะคะ พร้อมมาก พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ นะคะ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ หรือหากคนเก่าๆยังมาอยู่นะคะ ขอบอกอีกครั้งหนึ่งว่า ก็ลองเลือกดูดีๆแล้วกันเนาะ เพราะมันมีไพ่ของการจบจากแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในความรัก การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ขอให้เป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ แล้วก็คู่ชีวิตของคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันกองที่สองนะคะ เอาก่อนที่จะไปฟังกองที่สองนะคะ ก็ขอฝากให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญให้ผู้อ่านได้ทำคลิปวิดีโอดีๆต่อไป นะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งค่ะสำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่สองนะคะ Ten of Pentacles หรือว่าสิบเหรียญนั่นเองนะผู้อ่านก็เลือกกองนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันจะมีอะไรล่ะ เปลี่ยนแปลงนะคะ ในชีวิตของเราบ้างในช่วงนี้นะคะ ขอทราบพลังงานโดยรวมนะคะ ของคนที่เลือก pick a card กองที่สองก่อนเลยนะคะ ว่าพลังงานโดยรวมของคุณที่ได้เข้ามาดูไพ่นะคะ กองนี้หัวข้อนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขอทราบพลังงานก่อนเลยนะคะ อู้ The Chariot นะ อืม พลังงานของคุณนะคะ ก็มี The Chariot นะคะ The Devil นะคะ แล้วก็ Ten of Wands สิบไม้นะคะ แล้วก็ Five of Cups The Chariot นะคะ ก็คือว่า พลังงานของคุณนะ คือบางคนทำงานหนักมาก นะคะ อยู่กับงานชิ้นใดชิ้นหนึ่ง เรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างยาวนานนะคะ กว่าจะจบโปรเจกต์ กว่าจะเคลียร์งานผ่าน กว่าจะอะไร มันเกิดความเหนื่อยหนัก แต่มันก็เป็นผลดี เพราะว่า ไม่มีใครทำงานแล้วไม่เหนื่อย ไม่มีใครทำมาหากินแล้วไม่เหนื่อยนะคะ แต่ทีนี้ความความเหนื่อยของคุณนะมันนำพาไปสู่ความ เอ่อ มันนำพาไปสู่เงินน่ะ เม็ดเงินที่ดีไปสู่ความมั่นคง นะคะ แต่ในด้านของความรักอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะ happy end game นะคะ แต่ความรักอาจจะมีการแบบว่า เงียบๆห่างๆหายๆกันบ้างนะคะ แต่ตัวคุณเองก็เข้มแข็ง เพราะคุณโฟกัสที่งานแล้วก็ที่เงิน นะ ไม่ค่อยโฟกัสที่ความรักเท่าไหร่ แต่ตัวคุณไม่โฟกัสก็ใช่ว่าคนของคุณจะไม่โฟกัสคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ แล้วอะไรจะมีการเป็นการเปลี่ยนแปลงของคุณ ในครั้งนี้นะคะ ตัวคุณกำลังโฟกัสที่เรื่องอื่นแล้วนะ ไม่ได้โฟกัสที่ความรักและคุณมาโฟกัสที่งานที่ความมั่นคงในชีวิตละ เนี่ยเห็นไหม Ace of Swords คุณคือที่หนึ่งอ่ะ คุณคือผู้ชนะ ในการแก้ไขปัญหาในการเดินหน้าในการสร้างในการทำเพื่ออนาคตของตัวคุณเอง คุณไม่ได้สนใจเรื่องอื่น เนี่ยการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณจะเป็นอย่างนี้นะคะ Page of Pentacles คุณจะหาเงินได้ตามที่คุณหวังนะ คุณจะหาเงินนะคะทำมาหากินคุณตั้งเป้าไว้ว่าเดือนนี้คุณจะต้องมีรายได้หลักแสน หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยคุณจะทำได้ตามเป้านะคะ คุณจะหาเงินได้ เพราะงานการที่คุณทำอ่ะที่คุณปูทางมาน่ะ มันสร้างความมั่นคงให้คุณนะคะ แล้วคุณคุณไม่มีเวลาไปเสียเวลากับอะไรที่มันไม่จีรังยั่งยืน ไม่มีเวลาที่จะไปเสียใจกับอะไรที่มันทำให้คุณเสียเวลาในการทำมาหากิน หรือมันเปล่าประโยชน์กับตัวคุณ เพราะคุณผ่านมาหมดแล้ว ความเจ็บปวดเสียใจความผิดหวัง แต่ตัวตอนนี้ตัวคุณคือ the strength นะคะ ตัวคุณคือ strength ก็คือ ความเข้มแข็ง ฉันยืนหยัดในตัวของฉันเอง สิงโตเจ้าป่าตัวนี้ยังยอมให้ผู้หญิงคนนี้ได้เลยนะ เนี่ยแหละคือตัวของคุณนะคะโอ้เก้าเหรียญเห็นไหม คุณอยู่แบบโสดๆรวยๆนะคะ เงินงานเจริญรุ่งเรือง เออ การเปลี่ยนแปลงของชีวิตคุณนะในช่วงนี้ อ้าว โผล่มาทำไมล่ะเนี่ยหกถ้วย เพราะว่าตัวคุณนะไม่ได้สนใจในความสัมพันธ์และแต่อย่างที่บอกไปว่าเขาอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิดก็ได้เขาอาจจะตามมา ตามมาง้อตามมาอะไรคุณในความรักความสัมพันธ์คนคนนี้เขาเป็นคนที่เด็กกว่าคุณนะเขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง แต่ไม่รู้คุณจะให้โอกาสเขาไหมเพราะตัวคุณไปโฟกัสที่เรื่องอื่น จริงๆเพราะว่าตัวคุณไปโฟกัสที่เรื่องอื่นจริง ๆ แล้วอ่ะไม่ได้ไม่ได้มาอะไรแล้วกับเรื่องพวกนี้เนี่ยเขาจะไม่ปล่อยคุณนะเขาจะตามง้อตามดูคุณอยู่นะคะ อืมผู้อ่านมองว่าคุณก็อยู่ของคุณไปนะคะ เชิดเชิดเลิศเลิศทำมาหากินของคุณไป เก็บเงินสร้างอนาคตสร้างตัวของเราเองไป เพราะว่าผู้อ่านเชื่ออย่างนี้ว่าเราอะทำตัวเราให้ดี สิ่งดีๆอ่ะมันจะมาหาเราเอง มันจะดึงดูดมาเอง อันนี้คือเรื่องจริง ความรักเหมือนกัน เราทำตัวเราให้ดีเถอะ เดี๋ยวคนดีๆนะคะ สิ่งดีๆ ความรักดีๆ ก็จะนำเข้ามาหาเราเอง ส่วนใครที่คิดจะกลับเข้ามา หรือใครที่คิดจะกลับมาขอโทษมาเริ่มต้นใหม่อะไรกับคุณ ถ้าคุณไม่ให้โอกาสเขาอันนี้ก็เรื่องของคุณ เพราะตัวคุณคือหนึ่งดาบและ The Strength แล้วนะคะ คุณไม่ได้สนใจเลย คุณไม่ได้ไปอยากไปเสียเวลากับอะไรที่มันไม่คู่ควรกับคุณ อันนี้พูดจริงๆนะ คือไม่เหลือเยื่อเหลือใยแล้วนะ คุณพร้อมที่จะตัด คุณพร้อมที่จะเดินหน้ามุ่งหน้าไปแล้วนะ เห็นไหม ชีวิตคุณมีการเปลี่ยนแปลง Temperance นะครับ เปลี่ยนจริงๆ เปลี่ยนเลย เปลี่ยนจากคนละเป็นแบบเป็นแบบคนละคนเลยอะนะ คุณมองบนเห็นไหมคุณเห็นไพ่ใบนี้ไหมคนคนนี้เขามองไปที่อนาคตข้างหน้า และรูปโลกตรงนี้คืออยู่ในกำมือของคุณ คุณมองไปที่ข้างหน้า คุณมองไปที่โอกาสในการที่จะสร้างในการที่จะทำ มองเห็นอนาคต มองเห็นช่องทางการทำมาหากินการสร้างเงินของคุณ เพื่อให้ตัวคุณเองเนี่ยมั่นคงยั่งยืน คุณแล้วคุณก็จะดูแลคนข้างหลังของคุณได้ ในส่วนใครก็ตามที่เป็นความรักหรืออะไรที่เขาทำตัวไม่ดีคุณปล่อยเลย คุณไม่ได้สนใจนะคะ เนี่ยเนี่ยมันคือตัวตนของคุณ พลังงานอย่างเงี้ยมันเลิศ เก็บรักษาพลังงานอย่างเงี้ยดีๆเข้าไว้นะคะ อย่าไปสนใจกับอะไรที่มันไม่ดีกับตัวเราอ่ะ ปล่อยไปเลยนะคะ เนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ผู้อ่านว่าไพ่กองนี้ชัดเจนนะ ชัดเจนว่าอะไรไม่ดีไม่เอา ไม่เสียเวลาไม่คู่ควรไม่เอา ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องมาสน ไม่ต้องมาพูด ให้น่ารำคาญ ให้น่าเบื่อ ไม่ไม่อยากจะคุยอ่ะ ไม่อยากคุยกับคนแบบนั้นแล้วอ่ะ ประมาณว่าไปไหนก็ไป ฉันก็อยู่ของฉันได้ ฉันโฟกัสไปที่งานไปที่เงินของฉันดีกว่า โฟกัสไปที่ความสำเร็จในชีวิตดีกว่า มองไปที่งานที่เงินดีกว่า เพราะว่าคนข้างหลังคนในครอบครัวเราก็ต้องดูแลอะไรเงี้ย จะมัวมาเสียเวลากับคนที่ไม่ได้ทำดีกับเรา หรือว่าทำให้เราเสียใจแล้วมามาหายหายอะไรเงี้ยไปทำไมนะคะ เด่นมากในเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ กองเนี้ย อืม ยังไงก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จตามที่คุณหวัง ตามที่คุณหวังไว้เลยนะ ขอให้คุณได้ทุกอย่างตามที่คุณหวังเลยนะคะ เงินที่คุณหางานที่คุณทำอย่างเหน็ดเหนื่อยเนี่ยมันจะนำพาความมั่นคงความสำเร็จและความร่ำรวยมาสู่ชีวิตคุณ หรือสิ่งที่แบบคุณอาจจะไม่คาดคิดว่าคุณจะร่ำรวยได้ขนาดนั้นน่ะเนี่ยมันจะมาถึงได้ เพราะคุณเลือกสิบเหรียญ อีกอย่างหนึ่งหกถ้วยนะคะ ความหมายของหกถ้วยอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นน้ำพักน้ำแรงที่คุณสร้างคุณหาคุณทำมา แล้วคุณก็ซื้อมันมาได้ เอามันมาได้อะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่น คุณเก็บเงินทำมาหากินเก็บเงินมาหลายปี แล้วคุณก็ทุ่มเงินที่คุณเก็บซื้อบ้านใหม่สักหลัง ซื้อรถใหม่สักคัน ซื้อที่ดินใหม่ เนี่ยเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ๆที่ถูกใจอ่ะเอามาให้คุณ หรือคนบางคนที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณเขาจะเอาของขวัญของถูกใจอ่ะมาให้คุณก็เป็นไปได้ เพราะคนคนนี้เขาไม่ยอมที่จะไปไหนจากคุณนะคะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณด้วยนะ รักต่างวัยนะคะ ยังไงก็ขอให้สุขสมหวังนะคะ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณหวังไว้ ประสบความสำเร็จทุกอย่าง ทั้งงานเงินความรักที่คุณตั้งหวังไว้เลย แต่เด่นๆการเปลี่ยนแปลงคือเรื่องงานเรื่องเงิน ชัดเจนมากคุณได้เก้าเหรียญ แล้วไพ่ที่คุณเลือกก็คือสิบเหรียญ คุณได้ทั้งเก้าเหรียญสิบเหรียญ ความร่ำรวยมาเต็ม ความมั่นคงมาเต็ม การเปลี่ยนแปลงในชีวิตไปทางที่ดีมาหมดนะคะ โอ้ขอกดกระดิ่งหน่อยละกันนะคะ กองนี้เนาะ นี่ <laughs> ไม่ค่อยได้กดนะคะ ตั้งแต่ซื้อมา ทีนี้ อืม ผู้อ่านมองว่า ผู้อ่านอยากจะให้คุณรักษาพลังงานนี้ไว้ โฟกัสที่ตัวคุณ รักที่ตัวคุณเอง ทำตัวตัวคุณเองเอาไว้ดีๆนะ เพราะว่าเนี่ยสิ่งนี้แหละพลังงานที่เข้มแข็งแข็งแกร่งเนี่ยจะดึงดูดทุกอย่างเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย ความโชคดี หรือความมั่นคงในชีวิตเข้ามา แม้กระทั่งความรัก ที่ดีเข้ามา เขาจะกลับมาวิ่งตามคุณอ่ะ เพราะคุณไม่สนใจแล้วไง เนี่ยแหละให้รักษาพลังงานตรงนี้ไว้ดีกว่านะคะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ยังไงขอทุกคนสุขสมหวังนะคะ และประสบความสำเร็จในชีวิตตามที่ใจคุณต้องการนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้ผู้อ่านได้สร้างและทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ